พระอาทิตย์กำลังตก เห็นแสงลำไรบรรยากาศช่างดีเหลือเกิน
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านกัน ที่เราอยู่นี้คือตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เรามีแพลนกันว่าเราจะไปเที่ยวเขาล้านที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากนี้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เราใช้เส้นทางเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอจอมบึง ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที เราก็จะเห็นภูเขาลูกนั้นแล้ว แต่ว่าเส้นทางที่เราจะขึ้นเขานั้นเราหาไม่เจอ เราจึงได้แวะถามชาวบ้านมั่ง แล้วก็ตระเวนหาทางขึ้นเองมั่ง ก็ใช้ระยะเวลาระยะหนึ่ง เลาะอ้อมเขาไปเรื่อยๆ จนได้เจอทางขึ้น
อุ้ยนี่มีศาลมีศาลครับ
เส้นทางที่เราจะเริ่มเดินทางขึ้น ก็จะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ขึ้นเขานั่นเอง
ขับรถมาจากไหนเนี่ย
มาจากเขาแร้ง
มาไกลไหม
ประมาณเกือบสามสิบโล
โอ้โหพอมาถึงตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย เส้นทางขึ้นเขาล้านนะอันนี้เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้กันอยู่ โอ้โห น่ามาหาหน่อไม้มาก เหมือนเข้ามาในอุโมงค์เลย อ่า มีความชุ่มฉ่ำเย็น
ที่เห็นอยู่นี้ คือภาพที่สวยงามแปลกตา เป็นต้นไม้ใหญ่ที่โอบรัดโขดหิน จะมีให้เห็นอยู่สองข้างทาง ก็สวยงามแปลกตาดีเหมือนกัน
อันนี้ตัดเพื่อใช้ในการทำ
ไม้ค้ำเห็นปะ
trekking pole โชดเอง ตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้ว
เดินทางขึ้นมาอีกไม่ไกลก็จะเป็นที่โล่งกว้าง
อ่า นี่คือสันเขา
เป็นทุ่งหญ้า แต่ยังไม่ถึงยอดเขานะครับ เราจึงได้
ถือว่าเราไม่ได้ปีนเขานะเราเดินขึ้นเขาธรรมดาเอง
หยุดพักกันที่นี่ แล้วก็จะใช้โดรนบินดูยอดเขากันว่าจะสวยงามไหม
ตอนนี้ชมเอา จุดบินโดรนหนึ่งจุดไปครับเราอยากเห็นภาพมุมสูงบ้างนะครับตอนนี้ เห็นแต่มุมต่ำๆกำลังเตรียมโดรนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าแล้วก็จะบินรูปบินถ่ายมุมสูงให้ดูใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโชว์เต็มฝีมือแล้วนะ
ภาพ ให้
โอเคไหม
โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูนะ
ให้พอ
ภูเขาที่ไม่สูงมากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเบญจพรรณที่ขึ้นตามยอดเขา ซึ่งเขาลูกนี้จะมีป่าไผ่เป็นหลัก เมื่อได้บินขึ้นไปข้างบนจะเห็นภาพมุมสูง สามารถมองไปได้สุดลูกหูลูกตา ก็รอบๆก็จะเป็นบริเวณของชาวบ้าน ที่ประกอบอาชีพทำมาหากินกันอยู่ ส่วนป่าที่เห็นนี้ ก็จะเป็นป่าชุมชน คำว่าป่าชุมชนก็คือ จะให้ประชาชนชาวบ้านที่อยู่รอบๆกับป่าผืนนี้ ได้มีสิทธิ์มีส่วนในการ ดูแลป่าของพวกเขาเอง ทั้งเรื่องการทำมาหากิน การจัดการป่า การอยู่กับป่า เพื่อที่จะให้ป่าชุมชนเป็นแหล่งอาหารของเขาตลอดไป และแล้วเราก็ได้เดินทางกันต่อ เส้นทางที่เราจะขึ้นเขา เราก็เดินเลาะรอบเขาไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เขาใช้เดินทางกันเป็นประจำ จะมีทุ่งหญ้าให้เห็นเป็นความสวยงาม ทุ่งหญ้าเวลาเปลี่ยนฤดูกาลก็ย่อมมีสีที่แตกต่างกัน อย่างเช่นช่วงนี้ หน้าฝนทุ่งหญ้าก็ออกสีเขียว แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งหญ้าก็จะกลายเป็นสีเหลืองสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง วิวทิวทัศน์ระหว่างทางก็สวยงาม
ป๊อปเก็บของมาด้วยนะ
เดินทางมาอีกไม่ไกล ก็จะเจอกับถ้ำครับ ถ้ำแห่งนี้คือถ้ำเขาล้าน ถ้ำเขาล้านจะอยู่บนยอดเขา อยู่สูงจากระดับพื้นดินประมาณ เจ็ดสิบ เมตร มีปากถ้ำเป็นเพิง มีความกว้าง สอง เมตร สูง สอง เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปสิบเมตร
โอ้โห
หันหน้าปากถ้ำไปทางทิศใต้นะครับ
หุย อันนี้คือ
ถ้ำแห่งนี้
อืม
สำนักศิลปากรที่หนึ่งจังหวัดราชบุรี
ปากถ้ำ
ได้มาสำรวจแล้วนะครับ ได้พบกับขวานหินขัด แล้วก็มีชิ้นส่วนกระดูกสัตว์เป็นจำนวนมากนะครับ เศษภาชนะดินเผาเนื้อหยาบ จากหลักฐานที่พบภายในถ้ำสันนิษฐานว่าแหล่งโบราณคดีแห่งนี้คงเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวของนักล่าสัตว์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย เมื่อเราเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีร่องน้ำค่อนข้างลึก และก็มีหินละเกะละกะเป็นจำนวนมาก ซึ่งหินที่ละเกะละกะพวกนี้ก็เกิดจากการกัดเซาะของน้ำนั่นเอง
ได้ภาพสวยไหมป๊อป สวยใช่ไหม ถูกใจใช่ไหม เดี๋ยวไปดูเองใช่ไหม แล้วพอมาถึงจุดนี้ก็โอ้โหมองได้สุดลูกหูลูกตาเลย ใช่ไหม นู่นโอ้ เอาแล้วตรงนี้เราสวยแล้วตรงนี้สวยแล้วเนี่ย
แผนเราอยู่เนี่ย
ถึงแล้ว โอ้ นู่นมาถึงก่อนแล้ว โอ้ย อยู่ไหนมองไม่เห็นวะ เห็นเล็กๆ
ว่า ค่าเกินคำบรรยาย
ว่าจะไม่เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้กำลังฝึกบินโดรนนะครับ อยู่บนยอดเขาล้าน อ่าต่อไปนี้คือบนยอดสุดของยอดเขาล้านแล้วจริงๆเดี๋ยวจะขึ้นไปดู อ้าว ก็ผ่านโขดหินนี้นะ ก็เป็นทางคนขึ้นอยู่ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อัพ นี่ครับ ขึ้นมาครับ นี่ บนยอด นี่คือบนยอดเขา ว้าว นี่บนยอดเขาแล้วจริงๆ โอ้ สูงมากสูงมากอยู่บนยอดสุดแล้ว มองไปฝั่งทิศเหนือนี่นะครับ ของยอดเขา ถ้ามองไปไกลๆก็ยังจะมองเห็นภูเขาอีกหลายๆลูก เรียงตัวเป็นทอดแนวภูเขาไปเรื่อยๆทิศตะวันตกครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็อยู่ภายใต้หลังก้อนเมฆแล้ว ส่วนฝั่งนี้คือฝั่งทิศใต้ ฝั่งทิศใต้ก็จะเป็นป่าล้วนๆเลยครับ มาดูรูปหินแปลกๆตากันนะ มาดูรูปหินแปลกๆตากันว่ามีอะไรมั่ง ฮัลโหล มีความคาดหวังว่ายังไงมั่งตั้งแต่เริ่มเดินทางในตั้งแต่บิดมอเตอร์ไซค์มาเป็นยังไง
อ่า เริ่มตั้งแต่ หา รู้ว่ามีเขาล้าน มีรูป มีอะไร แต่ว่า จี พี เอส หาไม่เจอใน map ก็ถอดใจจะไปเขาใกล้ๆบ้าน แต่ว่า ดันเจอ ก็เลยมา
อืม
แมปก็ไม่ตรงแท้แต่ก็ยังเห็นเขา
อ๋อ อ่า
แล้วก็ถามชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านก็บอกว่า ต้องขับเลยไปอีก
อ่าแล้วก็
ขับรถอ้อมเขา
อ่า
จนถึงทางขึ้น แล้วจอดรถไว้ข้างล่างก็เดินขึ้นมา ด้านหน้าจะเป็นป่าไผ่ น่าประทับใจครับ
อืมอืมอืม
บรรยากาศเกินคำบรรยายนะ มีเขา มี มีก้อนหิน หลายก้อนหินเลย
<laughs>
แล้วก็จากวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมา ก็คือแบบว่ากลับมาบ้านราชบุรีก็อยากจะมีผลงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยเออคิดว่าไปเที่ยวไหนดีว่าเขาชอบขึ้นเขาอยู่แล้วปกติ ก็เลยพอดีน้องแชมป์ส่งคลิปมาให้ดูว่าเขาเขาซ้อมวิ่งเทรลเป็นเขาชื่อว่าเขาเขาล้าน
อืม
ก็เห็นเขาแล้วแหละก็หาทางขับเข้ามาขับก็เหมือนลุยป่าเข้ามาก็อืมมันจะใช่เหรอคิดอยู่ในใจไม่ไม่ค่อยคือเท่าไหร่
อืม
จนได้เดินเข้ามาเป็นทางต้นไผ่จนมาเห็น จนมาถึงไหล่เขาสันเขา แล้วก็ถึงยอดเขาก็ โอ้รู้สึกว่าคุ้ม
อืม
เดินไม่ไกลเลยแล้วก็เห็นภูมิประเทศแปลกตามากไม่เหมือนภาคตะวันตกก็คือราชบุรีบ้านเรานะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนภาคเหนือดูจากภูมิภูมิประเทศต่างๆ
พวกบนยอดเขาไม่ไม่ใช่ต้นไม้นะมีแต่หญ้ามีแต่หินนะ
ใช่ เป็นหญ้าแล้วก็มีต้นสน
อ่า
คล้ายๆนี่นี่นี่
ไหน อันนี้เขาเรียกว่าสนอะไร
คล้ายๆ คล้ายๆมอสเฟิร์นอะไรพวกนั้นเราไม่รู้เหมือนกัน
นี่พวกนี้นะ
ใช่ครับ
อ่า
ภูมิประเทศก็แปลกตาเหมือนเหมือนภาคเหนือเลยแต่ว่าอยู่ที่ตะวันตกราชบุรีบ้านเรานี่เอง
อ่า
อีกสี่นาทีหกโมง
สี่นาทีหกโมงแล้วนะครับ
ดวงอาทิตย์จะตกฝั่งนู้นแต่วันนี้เราโชคร้ายหน่อย
จะรอดูพระอาทิตย์ตกดินกันไหมหรือว่าไม่รอ
โชคร้ายหน่อย ไม่เห็นหรอกครับเพราะว่า
ไม่เห็นนะ
เมฆบัง
วันนี้นะครับเรามาขึ้นเขาล้านกัน เป็นเขาที่เขาว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าแล้วก็หินแก่งแก่งหินหินปูน ที่ไม่สามารถให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นได้ ภาพเบื้องหน้าก็จะเป็น พระอาทิตย์กำลังตก เห็นแสงลำไรบรรยากาศช่างดีเหลือเกิน
การบินโดรนนี้ไฟล์แรกใช่ไหม
ไฟเออถือว่าเป็นไฟล์แรกที่ว่าถ่ายจริง
ถ่ายเริ่มเริ่มถ่ายเริ่มจะเอาภาพออก
ถ่ายจริงจะเอา ใช่
อ่าพอมันเป็นไฟล์แรกแล้วอยู่บนยอดเขา แล้วมีป่ามีเขาด้วยรู้สึก
ก็กังวลนิดหน่อยก็กลัวจะไปโดนกิ่งไม้โดน โดนยอดเขาโดนหินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าได้บินจริงก็สนุกครับได้ได้ดูภาพจากมุมสูง ก็ถือว่าไม่ไม่ยากไม่ง่ายครับก็ก็ฝึกฝนต่อไปก็สนุกสนุกอยู่ แต่ แต่ติดอยู่ว่าเรามีแบตก้อนเดียว ก็เลยถ่ายไม่เต็มที่เริ่มถ่ายไปถ่ายไปเริ่มเริ่มมีประสบการณ์เริ่มจะมีไอเดียอยากได้มุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างนี้แต่แบตหมดซะก่อน
แต่แบตหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าเราก็ค่อยว่ากันใหม่
ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ถูกใจหลายๆ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ